การกลับมาของเหล่าซุปตาขั้นเทพ ปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย 5 ธันวาคมนี้ณสนาม SCG Stadium เมืองทองธานี ทีมคานนาวาโรพร้อมขุนพลขั้นเทพจัดหนักทีมฟิโก้ที่มาพร้อมลูกทีมตัวพ่อของวงการ วันพ่อพาพ่อดูตัวพ่อ สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ อีกเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา GLS Global Legends Series จะเกิดขึ้นที่นี่ Amazing Thailand ของเรา วันนี้มีตั๋ว VIP มาแจกด้วย จัดไป เย็นวันศุกร์นี้แหละครับพี่น้องขอแจ้งอีกครั้งนะครับว่าจะเปลี่ยนสนามมาแข่งที่ SCG Stadium เมืองทองธานีกับศึกฟุตบอลนัดพิเศษครั้งแรกในโลกที่รวมตำนานซุปตาตัวพ่อมากกว่า 30 คนมาฟาดแข้งและร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรศึกนี้ระหว่างทีมฟาบิโอ คานนาวาโรแชมป์บอลโลก 2006 สุดยอดกองหลังและกัปตันเบอร์หนึ่งของอิตาลีซัดกับทีมลุยส์ฟิโก้ตำนานซุปตาบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดแห่งทีมชาติโปรตุเกสรุ่นพี่คริสเตียโนโรนัลโดพร้อมซุปตาอีกกว่า 30 เยนส์เลมันโกเก่งกวนเกรียนที่สุดของเยอรมัน Japanese Beckham ฮิเดโตชิ นากาตะกองหลังจอมถึกที่เก่งขนาดอินเตอร์มิลานประกาศจากนี้ไปห้ามใครใส่เสื้อเบอร์ 4 เพราะเบอร์นี้เป็นของฮาเวียร์ ซานเนติกองหน้าที่เจ๋งที่สุดของ AC มิลานอังเดรเชฟเชนโกกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอลสโกลส์สองตัวจี๊ดลิเวอร์พูลไมเคิลโอเว่นและสตีฟแม็กมานามันและ2สุดยอดมิดฟิลด์ Made in Thailand เทิดศักดิ์ใจมั่นและดัสกรทองเหลาและอีกมากมายพร้อมคอนเสิร์ตเป็น Silly Fools
I'm talking about one nation, one generation.
ศุกร์ที่ 5 ธันวาคมนี้กิจกรรมมันๆนะครับเริ่มตั้งแต่เที่ยงประตูก็เปิดตอน 5 โมงเย็นตั๋วจัดไปได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และวันนี้เรามีตั๋วเจ๋งๆในห้อง VIP มาแจกนะครับติดตามรายละเอียดได้นะครับใน IG ของเราแชมป์ช็อตเด็ด พรุ่งนี้ 16:45 น.จะพาขึ้นรถ F1 ในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ จัดไป